ท่านรองผู้ว่าการจังหวัดสงขลานะครับท่าน 18,000นะครับแต่ตัวเลขที่หายนะครับ 25,000
ษาเนี่ย ต้อง ฉีด3เข็มให้ได้มากขึ้นนะครับ เพราะตอนนี้ได้ประมาณ 24% นะครับ
สไลด์หนึ่ง นะตอนนี้เราฉีดเข็ม2ได้ประมาณ1ล้านเดี๋ยวผมอธิบายภาพรวมนะครับ นะครับ ก็เป็นผู้ป่วยที่รุนแรงเนี่ย 70,000 กว่านะครับเสียชีวิตนะที่ผ่านมาแล้วเนี่ยก็ประมาณ6ล้านรายนะจังหวัดสีฟ้าที่นำร่องเรื่องของการท่องเที่ยวก็มีผู้ติดเชื้อ ก็ คาดการณ์ว่าน่าจะสูงสุดน่าจะอยู่ เข็ม2แล้วได้72เข็มที่3เราได้ 24% เดี๋ยวขออีกสไลด์หนึ่งนะครับให้เห็นนะครับต่อครับ นะอันนี้เป็นจำนวนผู้ป่วยนะครับนะที่ใน นะบางคนบอกอ่ะมีห้องนอนห้องเดียวห้องน้ำห้องเดียวอยู่บ้านได้ยังไงนะครับนะจริงๆเนี่ยเวลาเราไม่สตอนนี้ส่วนกลางก็จับตาดูจังหวัดสงขลาว่าสามารถดำเนินการแล้วกระตุ้นให้คนนี้ฉีดวัคซีนเข็ม3ได้มากขึ้นไหม
มาตรการอย่างเคร่งครัด ผู้ร่วมกิจกรรมตรวจ ATK โฮม
ฉีดน้อยเนี่ยนะครับเหมือนญี่ปุ่นเนี่ยก็สูง ก็จะมีคำถามจากพี่น้องประชาชนเยอะพอสมควรนะครับถ้าเราเข้าไปในสื่อโซเชียลนิดหนึ่งนะครับ มัน ตั้งแต่วันที่1นะครับเดี๋ยวคงต้องพิจารณากันอีกทีหนึ่งนะครับจากต่างๆนะครับ สไลด์ถัดไปครับ อันนี้คุยไปแล้วผ่านไปเลยครับ ครับมาตรการเปิดเรียนนะครับผ่านช่วยกันป้องกันโรคโควิด -19 นะครับปลอดภัยจากโรคโควิด